สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ Jikkie นะคะ วันนี้เลยนะคะก็ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แบรนด์หนึ่งแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วดีสำหรับคนที่อยากบำรุงผิวสวยใสอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ Jikkie ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่เลยที่เพิ่งได้มานะคะ เป็นตัวนี้เลย ซึ่งวันนี้นะคะจะรีวิวให้ถึง สาม ตัวด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมีผิวสวยก็ต้องมาดูนี่เลย นี่นะคะ อันดับแรกเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Cathy Doll three Step Cocktail Peeling Gel นะคะ เป็นกลิ่นนี้เลยค่ะ Sexy Margarita ซึ่งในนี้ก็เขาก็บอกว่ามีส่วนผสมนะคะ มีองุ่น ทับทิม สตรอเบอรี่ นะคะ ซึ่งองุ่นนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับการ firm นะคะ แล้วก็ทับทิมก็จะเป็น anti wrinkle ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ก็เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวใสขาวอมชมพูยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ข้างหลังเขาจะเขียนวิธีใช้ไว้ด้วย ใช้ต้องใช้ขนาดผิวแห้งนะคะสำหรับ Sexy Margarita นี่เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้ดูดีกว่า แชะ บีบออกมานะคะ สักนิดนึงก่อนแค่นี้ พอ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลองดูจะทดลองจากแขนนะคะ นี่ ค่ะ แล้วจะมีเม็ดเม็ดนี้ออกมา จะแลดูเหมือนขี้ไคล ไหวไหมเนี่ย ว้าย น่ากลัว เขาบอกว่าอันนี้ค่ะ ที่เรานวดไปแล้วกับเจลอันนี้ เจลเนื้อเจลมันจะทำงาน แล้วก็จะมีเซลลูโลส อ่า ตัวนี้ช่วยทำงานนะคะ ทำให้ผลัดเซลล์ผิวเก่า ที่มันตกค้างอยู่อย่างเช่นตอนนี้เราทาครีมทุกวันไม่ได้บำรุงเลยเนี้ยค่ะ ก็ช่วยได้ แล้วก็เมื่อขัดเสร็จแล้วนะคะ แบบได้แบบนี้แล้วหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดอย่างนี้น่าเกลียดน่าเกลียดอย่างนี้ อ่ะ ก็ต้องไปล้างออก แล้วเดี๋ยวก็กลับมานะคะ เราจะมามาสก์ผิวต่อกับตัวไหน เดี๋ยวกลับมาดูกัน ล้างเสร็จแล้ว นี่รู้สึกเลยว่าเนียนใสขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แขน อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวก็จะเป็นตัวนี้เลย ตามด้วย วิตซี หนึ่งพัน เลยนะคะ เป็น บี บี Body Mask ตัวนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่ง เพราะว่าเขาบอกว่า มาสก์ไว้นะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ มีส่วนผสมของวิตามินซี หนึ่งพัน แล้วนะคะ แล้วก็ยังทำให้ปรับผิวกายขาวใสกระจ่างด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เลยกำลังเป็นที่นิยมมาก ก็เลยต้องไปจัดซื้อมาจนได้นะคะ เอามารีวิวดู เดี๋ยวมาลองใช้ดีกว่า แกะออกมาก่อน จะมีเม็ดบีสนะคะ ตรงนี้เป็นเม็ดสีส้ม เม็ดสีส้มนี้นะคะ ก็คือเม็ดของวิตามินซี นวดวนไปเรื่อยๆประมาณห้านาที พอห้านาทีเสร็จรอให้มันแห้งก็ดีนะคะ นี่ รอมาสก์ตัวนี้ ทิ้งไว้สักสิบถึงสิบห้านาที แต่ว่าจิกิจะทิ้งไว้ สิบห้านาทีแล้วกันเนาะ เพราะว่าอยากดูว่าถ้าเกิดทิ้งไว้นานแล้วจะได้ผลดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็ทิ้งไว้สิบห้านาที แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย เอ้ย ก็หาอะไรทำก่อน เช่น เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ฮึบ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาหนังสือมาอ่านนะคะ เพื่อประโยชน์ หรือก็เล่นลูกบอล ของน้องหมา ไอ้ยะไม่รู้จะเล่นอะไรละ รอสิบห้านาที เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิกิก็ไปล้างแขนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็ดแล้วด้วยนะคะ สังเกตนะคะ ไม่ได้คิดไปเองด้วย แต่ถ้าสังเกตในนี้อาจจะไม่เห็นชัด แต่ว่าต้องลองด้วยตัวเองนะคะ ว่าข้างขวามันจะมีความเนียนกว่า รู้สึกได้ค่ะว่าผิวเนียนขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าผิวใสขึ้นด้วย ก็เราผ่านไปแล้วทั้งหมดสองตัวด้วยกัน เดี๋ยวจะมาต่อตัวที่สาม ซึ่งก็เป็น บี บี ทาตัว นี่แกะออกมาชึบ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ Cathy Doll L Glutathione Magic Cream นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า อันเนี้ย สูตรใหม่เนียนกว่าเดิม ไม่เหนียวด้วย ลองทาดูนะคะ เดี๋ยวจิกิจะทา นิดเดียวก่อนนะคะ บีบมาแค่นี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ย เอส พี เอฟ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เลย อ๋อ ลองทาดูตรงนี้ นี่ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผิวเนียนขึ้นนะคะ ก็มีเคล็ดลับก็คือการทาแบบตบๆ นี่ ตบๆอย่างนี้ เขาบอกว่าตัวนี้ ทุกคนต้องมีติดตัวไว้นะคะ สำหรับคนที่อยากมีผิวใส ขาวเนียนผ่อง แล้วก็ยิ่งใช้ไปนานๆนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ผิว เนียนขาวขึ้นด้วย เพราะว่ามีส่วนผสมของ แอลกลูตาไทโอน ซึ่งก็หลายๆท่าน หลายๆคนนะคะ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่า แอลกลูตาไทโอนเนี้ยมีสรรพคุณช่วย ทำให้ ลดเม็ดสีผิวเมลานินทำให้ผิวขาวเนียนผ่องขึ้น นี่เนียนมากเลยอะ นี่สังเกตได้ นะคะว่าสองแขนนี้ต่างกันเลย นี่เห็นไหม ถึงจะโดนแสงมุมไหนนะคะ ก็ต่างกันจริงๆ นี่ไกลๆไกลๆและนี่ค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ที่จิกกี้อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มาลองใช้ดูกับสามตัวนี้นะคะ แล้วก็ใครมีตัวไหนมาแนะนำก็ลองมาแชร์กันดูได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามดูนะคะ ยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะมีมารีวิวตัวอื่นด้วยเนาะ ไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จูบูจูบู